เมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคม 2565 เวลา 16 นาฬิกา 30 นาที นายอัครเดช วันไชยธนวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬา อบจ.แม่ฮ่องสอน คัพ ครั้งที่ 17 ประจำปี 2565 โดยมีนายสมพงษ์ ณรงค์ชัย นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดแม่ฮ่องสอน ผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน กรรมการผู้ตัดสิน ผู้จัดการทีม ผู้ฝึกสอน และนักกีฬาเข้าร่วมในพิธีปิด และมีการมอบรางวัลแก่ทีมฟุตซอลที่เข้าร่วมแข่งขัน จับสลากมอบของรางวัลให้แก่ผู้โชคดี ณ โรงเรียน อบจ.บ้านจองคำ อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยการแข่งขันกีฬา อบจ.แม่ฮ่องสอน คัพ ครั้งที่ 17 นี้ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 กรกฎาคม 2565 ถึงวันที่ 7 สิงหาคม 2565 มีการแข่งขันกีฬา 4 ชนิดกีฬา ประกอบด้วยกีฬาฟุตซอล กีฬาตะกร้อลอดห่วงสากล กีฬาวอลเลย์บอลชายหาด และกีฬาเปตอง มีทีมสมัครเข้าร่วมแข่งขัน 178 ทีม รวมมีนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น 1,579 คน